สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาเกาหลีที่ออกสอบบ่อยใน EPS-TOPIK ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเพื่อไปทำงานที่เกาหลี ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะคำศัพท์ที่เรารวบรวมมาในวันนี้ เป็นคำที่เจอบ่อยมากในข้อสอบ ทั้งในการฟังและการอ่าน เปิดคลิปฟังไปเรื่อยๆ ซ้ำได้บ่อยๆ จนกว่าจะจำขึ้นใจเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มฝึกกันเลยนะคะ
회사,
บริษัท
공장,
โรงงาน
일,
งาน
직원,
พนักงาน
사장,
เจ้านาย
한국,
เกาหลี
시간,
เวลา
점심,
อาหารกลางวัน
저녁,
เย็น
휴식,
พักผ่อน
출근,
เข้างาน
퇴근,
เลิกงาน
약속,
นัดหมาย
안전,
ความปลอดภัย
위험,
อันตราย
규칙,
กฎระเบียบ
보호구,
อุปกรณ์นิรภัย
안전모,
หมวกนิรภัย
장갑,
ถุงมือ
마스크,
หน้ากาก
기계,
เครื่องจักร
작동,
การทำงานของเครื่อง
고장,
ชำรุด
수리,
การซ่อม
청소,
ทำความสะอาด
조립,
ประกอบ
무게,
น้ำหนัก
측정,
การวัด
문제,
ปัญหา
방법,
วิธี
물건,
สิ่งของ
제품.
สินค้า
재료,
วัตถุดิบ
박스,
กล่อง
봉지,
ถุง
라벨,
ฉลาก
날짜,
วันที่
요일,
วันในสัปดาห์
번호,
หมายเลข
위치,
ตำแหน่ง
위,
ข้างบน
아래,
ข้างล่าง
앞,
ข้างหน้า
뒤,
ข้างหลัง
안,
ข้างใน
밖,
ข้างนอก
왼쪽,
ซ้าย
오른쪽,
ขวา
시작,
เริ่มต้น
끝,
จบ
이름,
ชื่อ
나이,
อายุ
성별,
เพศ
가족,
ครอบครัว
친구,
เพื่อน
전화,
โทรศัพท์
주소,
ที่อยู่
외국인,
ชาวต่างชาติ
여권,
หนังสือเดินทาง
비자,
วีซ่า
건강,
สุขภาพ
병원,
โรงพยาบาล
약,
ยา
감기,
หวัด
열,
ไข้
기침,
ไอ
배,
ท้อง เรือ
머리,
หัว
손,
มือ
발,
เท้า
물,
น้ำ
밥,
ข้าว
고기,
เนื้อ
야채,
ผัก
과일,
ผลไม้
커피.
กาแฟ
우유,
นม
공기,
อากาศ
날씨,
สภาพอากาศ
비,
ฝน
눈,
หิมะ ตา
바람,
ลม
더위,
ความร้อน
추위,
ความหนาว
봄,
ฤดูใบไม้ผลิ
여름,
ฤดูร้อน
가을,
ฤดูใบไม้ร่วง
겨울,
ฤดูหนาว
오늘,
วันนี้
내일,
พรุ่งนี้
어제,
เมื่อวาน
지금,
ตอนนี้
빨리,
เร็วๆ
천천히,
ช้าช้า
많이,
มาก
조금,
นิดหน่อย
항상,
เสมอ
자주,
บ่อยๆ
같이,
ด้วยกัน
혼자.
คนเดียว
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน คำศัพท์ในคลิปนี้หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆจำง่ายขึ้น และมั่นใจมากขึ้นในการเตรียมสอบ EPS-TOPIK นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดคำศัพท์ใหม่ๆที่ออกสอบบ่อยในคลิปถัดไป ยิ่งฟังบ่อยยิ่งจำแม่น ขอบคุณที่เรียนด้วยกันจนจบค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ